สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบิวตี้เบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบิวตี้เบอรี่ของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นกลีบทรงแหลมๆซ้อนกัน ส่วนด้านข้างก็จะเป็นกลีบมน และนี่ก็คือด้านหลังของเขาค่ะ น่ารักมากเลย ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW ใช้เป็นสีม่วงกากเพชรค่ะ เราจะตัดออกมา 4 เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ 30 เซนติเมตร และก็เตรียมไข่มุกเอาไว้ทำเป็นตัวเกสรค่ะ กรรไกร เหรียญ แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านแบบนี้นะคะ เพื่อสะดวกในการลอดช่อง จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการรวบริบบิ้นนะคะให้เท่าๆกันค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่เป็นกากเพชร เราจะหันด้านที่เหนียวๆหน่อยนะคะ และพับลงมาค่ะ 10 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลยค่ะจะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นนะคะจะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นนะคะ ให้ริบบิ้นด้านสั้นอยู่ด้านหน้า นี่คือเส้นที่ 1 นะคะ และนี่ก็คือเส้นที่ 2 ค่ะ เราจะใช้เส้นที่ 2 นะคะ คล้องไปที่เส้นที่ 1 ต่อไปเส้นที่ 3 จะคล้องเส้นที่ 2 แบบนี้ค่ะ และเส้นที่ 4จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่ 1 นะคะ พอลอดมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ และเอานิ้วล้วงไปหยิบ ริบบิ้นเส้นที่ 3 ที่อยู่ด้านนอกค่ะ ให้เข้ามาอยู่ด้านในของเส้นที่ 4 แบบนี้เลย จากนั้นก็ดันเข้าไปค่ะ แล้วดึงให้กระชับจะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เราเตรียมเอาไว้ วางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ให้ดูนะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่แบบนี้ นี่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นที่อยู่ด้านหน้านี้ค่ะ พับลงมาข้างล่างค่ะ ขวามือ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้นะคะ จะพับขึ้นข้างบนและ เส้นซ้ายมือตรงนี้จะเสียบเข้าไปในช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ทีนี้ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านค่ะ นี่นะคะ เราจะทำการเก็บริบบิ้นอีกรอบนะคะ จะเก็บไปตาม ช่องเลย เขาจะมีทั้ง4ช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบทั้ง4ช่องค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4ช่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้เพื่อเริ่มต้นจากการทำดอกไม้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ จากนั้นตรงนี้เราจะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แล้วก็จะพับลงมาให้ขนานกับสี่เหลี่ยมด้านล่าง ต่อจากนั้นนะคะ ปลายของเขาจะโค้งไปด้านหลังแล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง คือตรงนี้นะคะ เสียบไปเลย ปลายของริบบิ้นก็จะมาทะลุ ตรงกลางเลยค่ะ ทีนี้เราก็ดึง ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยมค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ เหมือนเดิม พับไปด้านหลังไปทางขวามือ พับลงมา ปลายเสียบเข้าด้านข้างนะคะ แล้วก็ ดึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้ เราจะพับเส้นข้างหน้าลงมาค่ะ แล้วก็พับเส้นด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4ด้านนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านในค่ะ โดยเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ เอาเส้นนี้หลบมาก่อน นี่นะคะ พับริบบิ้นไปซ้ายมือขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ต่อจากนั้นจะพับไปด้านหลังนะคะ อีกหนึ่งรอบ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้ก็บีบให้เป็นรอยเหมือนเดิม แล้วใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางค่ะ นี่นะคะ ปลายของเขาจะทะลุด้านล่าง ทีนี้ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ก็จะได้เป็นทรงกลีบแบบนี้ พยายามจับให้เขาแหลมๆนะคะ จะได้ดูสวยงาม นี่นะคะ นี่ก็คือกลีบที่1 ต่อไปกลีบที่2ก็ใช้ด้านซ้ายมือ ส่วนตรงนี้ก็ ปัดลงมาข้างล่าง พับไปด้านซ้ายมือนะคะ ขึ้นข้างบน แล้วก็อย่าลืม บีบให้เป็นรอย และพับไปด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ พับไปด้านหลังอีกหนึ่งรอบ แล้วก็บีบให้เป็นรอย ใช้ปลายเสียบเข้ากับช่องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย แล้วก็ จัดทรงนะคะให้เขาสวยงาม ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ พอเราดูด้านข้างนะคะ เขาก็จะเป็นทรงตั้งขึ้นมา ต่อจากนั้นจะทำกลีบถัดไปค่ะ โดยจับริบบิ้นไปทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ แล้วก็ตวัดปลาย มา ในทรงลักษณะนี้ แล้วเสียบปลายเข้ากับช่องด้านข้าง หรือด้านหลังของกลีบด้านบนนี่นะคะ ทีนี้เราดึงก็จะได้เป็นกลีบแหลมนะคะ ดึงให้สุดเลยค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบแหลมที่อยู่ด้าน บนหรือมุมนะคะ ต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ โค้งริบบิ้นไปทางซ้ายมือตวัดกลับมา แล้วเอาปลายเสียบเข้ากับช่องด้านหลังของกลีบข้างบนนะคะ ปลายก็จะทะลุด้านหลังค่ะ ทีนี้ก็ให้ระวังนะคะ มันจะมีริบบิ้นซ้อนกัน นี่นะคะ ได้เป็นกลีบที่2เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้ง4ด้าน ตอนนี้เราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ก็จะเป็น ดอกซึ่งเป็นทรงแหลมๆทั้งกลีบนอกและกลีบใน ต่อไป เส้นถัดไปนะคะ เป็นกลีบข้างค่ะ เราจะทำเป็นกลีบมนนะคะ โค้งไปด้านหลังค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับ ข้างล่างของกลีบ นี่นะคะ ที่เป็นมุม เสียบเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาโผล่ด้านล่าง นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้สวยงาม อันนี้เหมือนเดิมค่ะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็ขยับกลีบแหลมๆนี้หน่อยนึง แล้วให้เขาสอดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้ครบทั้ง4กลีบเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นทรงลักษณะแบบนี้ นะคะ ต่อจากนั้นตรงนี้นะคะก็เหลือริบบิ้นนิดนึง เราก็ตัดออกให้หมดค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะเติมเกสรนะคะ เป็นไข่มุกตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเวลาใส่นะคะ ต้องหยอดกาวด้วย แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็จะสวยค่ะ เราก็ได้ดอก บิวตี้เบอรี่ นะคะ สีม่วงสวยงามมากๆเลยค่ะ และนี่เป็นสีขาว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ